อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินเข้ากระเป๋าอีกช่องทาง แค่แอดไลน์มาคุยกันมีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนเริ่มต้นง่ายไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ทันทีแอดไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับดาวเสาร์ย้ายนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ เอ่อ อาจารย์จะใช้ไพ่แค่สามใบเท่านั้นนะคะ เปิดให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ เดี๋ยวดูกันว่าเมื่อดาวเสาร์ย้ายแล้วกันจะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมากันก็จะมีปัญหาอยู่บ้าง นะ บางคนก็เรื่องการเงิน บางคนก็เรื่องความรักนะคะ เดี๋ยวเราดูว่า ถ้าดาวเสาร์ย้ายแล้วมันจะสมทบแบบไหน อ้าวไพ่มาแล้วนะคะ ได้เศียรพระราหูเบอร์ที่ยี่สิบ อ่า แล้วไพ่ใบกลางนี่จะเป็นเศียรพระศิวะมหาเทพ แล้วก็เป็นเศียรปู่ฤาษีนารอดเบอร์สามนะคะ อ่า ทีนี้ ชาวลัคนาราศีกันเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วเนาะ มันจะมีเรื่องปัญหาครอบครัวนะ นะ เพราะว่า เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีปัญหา อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในครอบครัวหรือในอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องความรักเรื่อง บุตรบริวารอะไรก็ตามที่เราดูแลเขาอะก็คือบริวารของเรานะ แล้วพอดาวเสาร์ย้ายเนี่ย ก็มาตกอยู่ในภพที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องคู่ครองอีก แล้วก็มาได้ไพ่เศียรร้อยแปดซึ่งเป็นเศียรของพระราหู เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันนะ ให้ระวังเรื่องมีปากเสียงกับบุคคลในครอบครัวนะ ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย จะเป็นพ่อแม่เราก็ได้หรือเป็นสามีเราก็ได้ เพราะว่าเศียรไพ่คุณคือเป็นเศียรผู้ชายหมดเลยนะ อ่า ทีนี้หนึ่งให้คุณระวังการมีปากเสียงกับคู่ครองคนรัก แล้วก็กับผู้ใหญ่ในครอบครัวนะ เรื่องความรักนะคะ ให้คุยกันแบบ ระมัดระวัง ให้คุยกันแบบว่า อะไรที่เรายอมได้เรายอมไปก่อนช่วงนี้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เข้ามาอยู่กับคุณนี่อยู่อยู่เป็นปีสองปีสองปีครึ่งเลยนะคะ มันนานนะ เพราะฉะนั้น ต้องพยายามทำใจเย็นๆนะคะ แล้วก็อะไรที่แบบเราไม่พูดได้เรานิ่งเราเงียบเราพุทโธได้เราก็พุทโธนะ เพราะว่า หนึ่งก็คือจะมีปัญหากับผู้ใหญ่กับ เอ่อคนที่มีครอบครัวบอกแล้วนะ ว่าจะมีปัญหาแบบนี้ แล้วก็คนที่อายุน้อยกว่า ก็ซึ่งอาจจะหมายถึงลูกหลาน นะ หรือว่าลูกน้องก็ได้นะคะ ลูกน้องในที่ทำงานเราหรือว่าอยู่อยู่ under เราอ่ะ ก็จะสร้างปัญหาสร้างความปวดหัวให้ เพราะคุณได้เศียรพระราหูยังไงจะต้องมีการพูดจา จะต้องมีการแบบเจรจากัน จะต้องมีเรื่องความโมโห เรื่องอารมณ์ร้อน เรื่องอะไรเกิดขึ้น เรื่องหัวร้อนเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ทั้งในเรื่องครอบครัวกับเรื่องที่ทำงานเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องระวังให้ดีเลยถ้าเศียรพระราหูขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องทะเลาะเบาะแว้งแน่นอนอันนี้อาจารย์เตือนไว้ก่อนนะเตือนยาวๆเลยเป็นปีๆสองปีเลยนะคะให้ระวังในเรื่องนี้ดีๆไม่ว่าเรื่องอะไรบางทีเรื่องนี้นิดหน่อยๆอ่ะเราเคยทำเหมือนเดิมแต่ว่าเราอาจจะโดนตำหนิก็ได้เพราะว่าดาวเดินแบบนี้มันมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะส่วนในเรื่องของ การเงินการงานอะไรแบบนี้ก็คือไปได้ให้ระวังเรื่องงานที่คนอายุน้อยกว่าจะสร้างปัญหาให้เรานะคะแค่นั้นแล้วก็เงินเนี่ยอาจจะมีเข้ามาแต่ว่าอาจจะมีรายจ่าย เช่นกันอันนี้ของของชาวลัคนาราศีกันจะต้องระวังให้มากเลยนะคะนะไม่ไม่ไม่ใช่หมายความว่าไพ่อย่างนี้ขึ้นมาแล้วมันจะไม่ดี ในส่วนดีมันมีมันจะมีงานมีเงินมีอะไรทำอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจปวดหัวใจเรา ซึ่งซึ่งเราก็อาจจะเคยคิดว่าเอ้ยมันมันเหมือนเดิมอะแต่ว่าทำไมรอบนี้มันโดนอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะวิธีแก้เนี่ยให้คุณ ฝึกสมาธิมากๆ ใส่บาตรทำบุญนั่งสมาธินะคะนั่งกรรมฐานบ้างมันจะทำให้เราอะ ใจเย็นลงนะแล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะคะเพราะว่าคุณได้เศียรพระฤาษีนะรอดรอดอยู่แล้วสมชื่อปู่เลยนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราจะรอดด้วยวิธีการไหนเท่านั้นใส่บาตรทำบุญนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้คนในครอบครัวของเราทั้งที่มีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตเพราะว่าในช่วงจังหวะเนี้ย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งบาปเคราะห์ ถ้าเราทำอะไร เอ่อก่อนหน้านี้ไว้ดีนะเราทำบุญสุนทานนู่นนี่นั่นไอสิ่งที่อาจารย์บอกมันก็จะเบาลงแต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่เคยทำบุญไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยไหว้พระเลยพอดาวนี้มันเข้ายกเข้ามาในดวงเราเนี่ยเขาจะให้ให้ให้โทษเราแล้ว นะการให้ทุนให้คุณหรือให้โทษก็จะแตกต่างกันไปตามวาระนะแล้วก็ตามแต่ในจักรราศีตามดวงเกิดเรานะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์เตือนไว้แบบรวมๆนะคะเพราะไม่ได้เอาดวงของคุณมาดูเดี่ยวๆแต่ว่าโดยรวมแล้วภาพรวมจะเป็นแบบนี้วิธีแก้ก็คืออย่างที่บอกให้ใจเย็นๆนะคะนะเอ่อแล้วก็บางอย่างไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องโทษตัวเองเพราะมันจะเกิดอาการอารมณ์น้อยๆขึ้นมาแต่ว่าชาวลัคนาราศีกัน จะผ่านพ้นมันไปได้ให้ฝึกแบบที่อาจารย์บอกเท่านั้นแล้วแผ่เมตตาทุกวันทุกวันทุกวันใครมาโยนแฟ้มเอกสารใส่เราอะไรใส่เราเรายิ้มได้นะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้ในทันทีเลยแล้วเรื่องจะไม่เกิดนะคะแล้วมันคุณจะดูดีด้วย ดูดีดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นแบบนางเอกมากเลยอะไรประมาณนี้นะก็ใช้วิธีการที่อาจารย์บอกไปนะคะแล้วก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันนะผ่านพ้นในในช่วงที่มีความอึดอัดยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ